ยิงเป้ง
โอ้โห เหี้ย
หมอลำ
ผู้กอง แก้แค้นให้ผมด้วย
โอ้ยจุ๋ยจุ๋ย
กอง ไม่เป็นไรหรอกไม่เจ็บมาก เหมือนมดกัด จิ๊ดจิ๊ด
มา เป่ายิง อุ้ยเป่ายิง มา
ผู้กอง ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ท่องไว้ ล้มหมายถึงว่าเราแพ้ ผู้กองจำ